Thực mình chỉ có mấy chỉnh cho chứ. Nó này là nhóc cái này rồi.
สวัสดีครับ อ่าก็ผมชื่อนายสันทัศน์จงจิตวงศ์ อ่าอยู่ที่ หมู่บ้านวังน้ำเย็น ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ อ่าก็ผมขอเชิญชวนพี่น้อง ทั่วประเทศ มา เที่ยวเมืองตากครับ ริมปิง ที่สะพานแขวนริมปิง ตอน เย็นหรือว่าค่ำครับ ขอบคุณมากครับ nhớ rong sông xia à nhớ rong rong xia ăn tàu nè cho nên cho chỉ sẽ đờ à để nó cú giờ tổng sơ sẵn cha à nhớ cho à lúc rò vàoน้ำเย็นจังหวัดตากอ่า nó rong xia tàu cho chỉ sẽ đờ nó nóไปอ่าตัวจอนี่sẽ đờตัวมูอ่าไปยตัวมู อ่าเจอนี่sẽ đờตัวมูว่าชีเขา อ่าเดินทุเดไม่น้ำปิงเนี่ยเนาะอ่าเดี๋ยวตัวไปช่อว่าเวียนเนี่ยเนาะนะsẽ đờตัวเรารู้สึก อ่ายาจงตู้นะเขาเจอในเสด็จตัวกงเจโอชีตัวเขาไปรู้อ่าจังหวัดตากเนาะเที่ยไอ้อุจงดาว